สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณ KRU:AM อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ทบทวนในเรื่องของคำนามคำกริยาคำสรรพนามคำวิเศษที่เราเคยได้เรียนมาแล้วนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เพื่อที่ว่าวันนี้เราจะได้ทดสอบเก็บคะแนนกันค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มจากคำนามกันก่อนนะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของคน ชื่อของสัตว์ ชื่อของสิ่งของ หรือชื่อของสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มีชื่อก็เป็นคำนามทั้งนั้นเลย คราวนี้คำนามนะคะที่ใช้เรียกชื่อ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือคำนามสามัญนามและคำนามแบบชี้เฉพาะนะคะ หรือวิสามัญนามค่ะมาดูตัวอย่างของคำกันค่ะ คำนามที่เป็นสามัญนามนะคะ ก็ได้แก่คำว่า ทะเล เพราะว่าทะเลมีหลายที่ใช่ไหมคะ ดอย ดอยก็มีหลายดอยด้วยกันนะคะ ที่ภาคเหนือ คุณครูก็มีหลายคน วิชามีหลายวิชา ต้นไม้มีหลายต้น ทหารมีหลายคน กระเป๋าก็มีหลายใบนะคะ รถยนต์ก็มีหลายคัน เพราะฉะนั้นสิ่งของสถานที่หรือคนที่มีหลายๆอย่างเนี่ย ก็จะเป็นคำนามทั่วไปค่ะ ต่อไปมาดูคำนามชี้เฉพาะหรือวิสามัญนามกันบ้างนะคะ ได้แก่คำว่าเขาล้าน เขาล้านอันนี้ก็คือเป็นชื่อของสถานที่ที่เป็นทะเลใช่ไหมคะ ดอยตุง อ่า เป็นชื่อสถานที่ของดอยในภาคเหนือ ต่อไปคุณ KRU:AM เป็นชื่อของคุณครู ภาษาไทยเป็นชื่อของวิชา ต้นจามจุรีเป็นชื่อของต้นไม้ ประยุทธ์เป็นชื่อของนายกรัฐมนตรี ปราด้าเป็นชื่อของกระเป๋า และรถเบนซ์นะคะ เป็นชื่อของรถค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันชี้เฉพาะเจาะจง จะเป็นคำนามวิสามัญนามค่ะ ต่อไปมาดูชนิดของคำชนิดที่สองนะคะ ก็คือคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่ใช้แสดงอาการหรือแสดงท่าทางได้นะคะ ที่คุณครูบอกประเภทนักเรียนไว้แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือกริยามีกรรม หรือสกรรมกริยานะคะ และกริยาที่ไม่มีกรรม ก็คืออกรรมกริยาค่ะ มาดูกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับถึงจะทำให้ประโยคสมบูรณ์กันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคำว่ายิง อ่า ต้องรู้ว่าใครเป็นผู้ที่โดนยิงนะคะ ดุก็ต้องเอากรรมมาเติมนะคะ สอน ให้ กลัว รัก ชวน ดู เปิด ทำ แกะ และคำว่าตรวจนะคะ เหล่านี้ก็คือคำกริยาที่จะต้องเติมกรรมอยู่ข้างหลังนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประโยคสมบูรณ์ ถ้ากรรมหายไปเนี่ยจะสื่อใจความได้ไม่รู้เรื่องนะคะ หรือทำให้ประโยคขาดหายไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดคำว่าสอน คุณครูสอน ถ้าไม่เติมกรรมนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าคุณครูกำลังสอนใครค่ะ จึงต้องเติมกรรมว่าคุณครูสอนนักเรียน นักเรียนเป็นกรรมนะคะ ต่อไปมาดูคำกริยาประเภทที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับนะคะ หรืออกรรมกริยาค่ะ ได้แก่คำว่าหัวเราะ ยิ้ม ร้องไห้ เต้น นั่ง นอน เดิน วิ่ง กระโดด ว่ายน้ำ ออกกำลังกาย จะสังเกตว่าคำกริยาที่พูดต่อไปนี้นะคะ หรือที่เป็นสีแดงเนี่ย เป็นคำกริยาที่สามารถทำคนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาทำด้วยนะคะ อย่างเช่นคำกริยาที่ว่าหัวเราะเนี่ยก็หัวเราะอยู่คนเดียวก็ได้ นอนก็นอนอยู่คนเดียวก็ได้ ว่ายน้ำก็ว่ายคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า คุณพ่อออกกำลังกายทุกเช้า อ่ะ อันนี้ไม่มีกรรม แต่คำว่าทุกเช้าเป็นคำวิเศษที่มาขยาย ถ้าเราเอาคำว่าทุกเช้าออก เหลือแค่คำว่าคุณพ่อออกกำลังกาย เราก็จะสามารถรู้ใจความที่เขาจะสื่อสารได้นะคะ ว่าเขาบอกว่าคุณพ่อกำลังทำอะไรก็คือกำลังออกกำลังกายค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของคำสรรพนามนะคะ ซึ่งคำสรรพนามที่คุณครูสอนนักเรียนก็คือบุรุษสรรพนามค่ะ บุรุษสรรพนามนี้ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามที่เป็นบุคคลนะคะ โดยแบ่งออกได้เป็นสามบุรุษด้วยกันนะคะ บุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็ได้แก่คำที่แสดงแทนตัวเองนะคะ หรือผู้พูด ได้แก่คำว่าฉัน ข้าพเจ้า ดิฉัน ผม กระผม หนู ต่อไปบุรุษสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนผู้ฟังหรือผู้ที่กำลังพูดด้วยนั่นเองนะคะ ได้แก่คำว่าเธอ คุณ ท่าน และคำว่าโยมค่ะ ส่วนสรรพนามบุรุษที่สามหรือสรรพนามที่ใช้แทนพูดถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ก็คือได้แก่คำว่าท่าน เขา พวกเขา และคำว่ามันค่ะ ต่อไปมาถึงชนิดของคำชนิดสุดท้ายที่เราเรียนกันนะคะ ก็คือคำวิเศษ คำวิเศษก็คือคำที่ใช้ขยายคำนะคะ เพื่อที่จะให้คำนั้นเนี่ยมันชัดเจนหรือละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ท้ายคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า อ้วน ผอม สูง ต่ำ ยาว สั้น สีดำ สีขาว ใหม่ เก่า รวย จน บาง หนา แพง เร็ว ช้า ฉลาด ขยัน ขี้เกียจ พรุ่งนี้ น้อย และคำว่ามาก นี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นคำวิเศษ ยังมีอีกหลายคำเลยค่ะ ต่อไปมาดูแบบทดสอบเก็บคะแนนในเรื่องของชนิดของคำกันนะคะ การเก็บคะแนนนี้นะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนค่ะ ทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนเลยนะคะ โดยคุณครูจะขอใบ้คำตอบให้นักเรียนนะคะว่าเมื่อนักเรียนตอบครบแล้วเนี่ยให้นักเรียนสังเกตว่าคำตอบที่เป็นคำนามจะมีทั้งหมด สาม ข้อ คำตอบที่เป็นคำกริยามีคำตอบ สาม ข้อ คำสรรพนามมีคำตอบ สอง ข้อ และคำที่เป็นคำวิเศษจะมีคำตอบ สอง ข้อค่ะ คำสั่งนะคะบอกว่าให้นักเรียนบอกคำที่พิมพ์ตัวหนาในประโยคว่าเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษค่ะ คำตอบมีแค่สี่คำตอบนี้เท่านั้นว่าเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษนะคะ โดยตัวหนาก็คือตัวที่เป็นสีดำๆที่มันหนาขึ้นนะคะ มาดูที่ข้อหนึ่ง เขาอาบน้ำอย่างรวดเร็ว คำที่นักเรียนจะต้องตอบว่าเป็นคำไหนก็คือคำว่าอาบน้ำนะคะ ข้อสอง เราควรทานผักทุกวัน คำที่นักเรียนจะต้องตอบก็คือคำว่าเราเป็นคำวิเศษคำนาม คำสรรพนาม หรือคำกริยานะคะ ต่อไปข้อสาม ฉันกตัญญูต่อพ่อแม่ คำที่นักเรียนจะต้องเอามาตอบก็คือคำว่าฉัน ข้อสี่ เบลล่าเป็นนักแสดงที่เก่งมาก คุณครูทำตัวหนาให้ในคำว่าเบลล่านะคะ ข้อห้า คุณยายฟังเพลงทุกเช้า คำที่ครูพิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่าฟังค่ะ ข้อหก นักเรียนกำลังยืนเข้าแถว คำที่ครูพิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่ายืน ข้อเจ็ด สุนทรภู่เป็นกวีเอกของไทย คำที่พิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่าสุนทรภู่ ข้อแปด แม่ทำกับข้าวอร่อย คำที่ครูพิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่าอร่อย ข้อเก้า พี่ชอบกินมะม่วงเปรี้ยว คำที่ครูพิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่าเปรี้ยว และข้อสิบ พี่สอนน้องทำการบ้าน คำที่พิมพ์ตัวหนาคือคำว่าการบ้าน เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตเฉพาะคำที่พิมพ์ตัวหนานะคะ ว่าคำนั้นเนี่ยเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษ แล้วเอามาเติมลงในช่องว่างด้านข้างนะคะ ใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ไม่สามารถปริ้นงานได้ นักเรียนก็สามารถลอกโจทย์ทำลงในสมุดได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ